คุณรู้ไหม กรุงศรีอยุธยาไม่ได้ไหม้เพราะพม่าอย่างเดียวนะครับ ไฟมันไหม้ทั้งเมือง 7 เมษายน 2310 กรุงศรีอยุธยา อาณาจักรสุดยิ่งใหญ่ที่ยืนหยัดมากว่า 400 ปี กลายเป็นทะเลเพลิง เมื่อถูกกองทัพพม่าบุกเข้ายึดเมือง ไม้ลั่นเปรี้ยเปรี้ยบ้านช่อง วัดวาอารามถูกเผาวอดไปทั้งบาง เอกสารไทยบอกว่าพม่าผลาญทุกอย่าง พระศรีสรรเพชญ์โดนตัดหัว ลอกเอาทอง พระพุทธรูปถูกหลอม ของศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นเพียงทองคำแท่ง แต่เอาจริง คุณเคยสงสัยไหมไฟที่มันไหม้นานขนาดนั้น มันจะมาจากพม่าฝ่ายเดียวจริงเหรอ หรือว่ามีมืออื่น ที่มาจุดไฟเพิ่มทีหลัง พงศาวดารอยุธยาฉบับหลวงประเสริฐ เขียนชัด พม่าเผาเมืองเผาวัด ลอกทองจากพระศรีสรรเพชญ แต่พอไปดูพงศาวดารอีกฉบับ ฉบับพระราชหัตถเลขา กลับมีประโยคเล็กๆ ที่ในตำราเรียนก็ไม่มี ผู้คนทั่วไปก็มักไม่พูดถึง พม่าเผาแล้วกลับไป เมืองเสียแล้ว ผู้คนแตกกัน บ้างเป็นโจรปล้นวัดวา แปลว่าอะไร ก็แปลว่า หลังพม่าถอย คนไทยเองนี่แหละ บางกลุ่ม ทั้งชาวบ้าน ทั้งจีน กลับเข้ามาขุด หา เผา พระพุทธรูป เพื่อหาทองคำหาสมบัติ ของที่เหลืออยู่จากซากกรุง ฝรั่งที่อยู่ในอยุธยาตอนนั้นอย่างพ่อค้าว COC ฮอลันดา ชื่อโกยาตัน เขาเขียนไว้เลยว่า พม่าเอาทองจากวัดใหญ่ก็จริง แต่หลังจากนั้นชาวสยามกับชาวจีนกลับมาขุดหากันเอง เอาพระพุทธรูปมาเผาหลอม ลอกเอาทองคำ ส่วนบาทหลวงฝรั่งเศสพาเลกัว ที่มาเห็นซากอยุธยาในช่วงรัชกาลที่ 3 ก็บอกว่า หัวพระโดนตัดใหม่ๆ ดูไม่ใช่ของเก่า พูดง่ายๆ คือเพิ่งตัดกันสดๆ ร้อนๆ ไม่ใช่ร่องรอยจากการเผาของพม่าในยุคกรุงแตกแน่ๆ พ่อค้าชาวจีนจากปากน้ำก็เข้ามาซื้อเศียรพระแล้วหลอมเอาทอง ทองจากอยุธยา หลอมกลายเป็นทองในตลาดสิงคโปร์กับปีนังเลยนะครับ พอนักโบราณคดีขุดในศตวรรษที่ 20 ก็เจอรอยเลื่อยสดๆ ที่พระเศียรพระพุทธรูป เจอเศษโลหะหลอมใหม่พร้อมเศษถ่านไม้ที่มีอายุหลังอยุธยาล่มไปหลายสิบปี อาจารย์สุจิตวงศ์เทศเคยพูดชัดเลยว่า อยุธยาไม่ได้พังเพราะพม่าอย่างเดียว แต่เพราะความโลภของคนหลังจากนั้นด้วย หมายความว่า พม่าเผาเมือง แต่ไหม้หัวใจคนในกรุงด้วย นักวิชาการยุคใหม่ก็ว่าแบบนั้น เดวิด ไวแอต คริส เบเกอร์ พาซุก เอ็ดเวิร์ด แวนรอย ทุกคนสรุปตรงกันว่าพม่าเริ่มก่อน จากการยึดเมืองแล้วเผา และกวาดต้อนคนจากอยุธยากลับไปในไม่กี่วันหลังจากนั้น แต่หลังกรุงศรีอยุธยาล่มสลาย คนไทยกับจีนในพื้นที่ก็เข้ามาปล้นซ้ำ เอกสารพม่ายังบอกอีกว่า ได้กรุงโดยไม่ต้องเผาทั้งหมด ซึ่งฟังดูตรงข้ามกับที่เราถูกเล่ามาตั้งแต่เด็กเลยนะ สรุปเลยนะ ถ้าจะพูดกันตรงๆ ไฟไหม้กรุงศรี มันไม่ใช่ไฟของพม่าอย่างเดียวหรอก พม่าจุดไฟแรก แต่คนไทยกับจีนเติมฟืนตอนหลัง เพราะหลังอำนาจรัฐพัง ใครมีแรงก็ขุด ใครมีโอกาสก็ปล้น หัวพระถูกตัดไม่ใช่เพราะเกลียดศาสนา แต่เพราะมันมีค่าในห้วงกลียุค สุดท้าย กรุงศรีไม่ได้ล่มเพราะศัตรู แต่มันล่มเพราะความแตกแยกในใจคน ทั้งก่อนและหลังเสียกรุง เปลวไฟกรุงศรีดับไปนานแล้ว แต่เถ้าธุลีของความจริง มันยังคงปลิวอยู่ ให้เราชนรุ่นหลังได้เอามาเป็นบทเรียน อย่าได้ทำซ้ำเหมือนอดีต
แล้วเจอกันตอนหน้า วงเล่า ไม่มีเหล้า แต่มีเรื่องเล่าเยอะกว่าที่คิด